ฝรั่งรีวิว ห้า ดาวบ้านเช่า Airbnb ในไทยค่ะ ถูกใจนักท่องเที่ยวสายประหยัด เริ่มแค่คืนละ สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ใครว่าฝรั่งมาเที่ยวไทยเนี่ยต้องกินหรูอยู่แพงไปเสมอคุณผู้ชม ในเมื่อทางเลือกที่มันถูกกว่าและก็ประหยัดกว่าเนี่ยมันก็มี โดยใน Airbnb นะคะ แห่งนี้เนี่ยกำลังเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เมื่อมีคนค่ะไปค้นพบว่ามีห้องเช่าราคาถูกที่สุดกลางกรุงเทพกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม โดยราคาเริ่มต้นตั้งแต่คืนละ สิบเก้า บาทไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะโดยต้องขออธิบายก่อนนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะคะว่าไอ้ Airbnb เนี่ยมันคืออะไร มันก็เหมือนกับเว็บที่ใช้จองที่พักคุณผู้ชมคล้ายๆกับที่เราใช้กันในพวก Agoda อะไรอย่างนี้แหละ เป็นลักษณะห้องว่างหรือว่าบ้านว่างนะเป็นของคนท้องถิ่นเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้เป็นโรงแรม คือใครที่มีห้องว่างเนี่ยก็มาปล่อยเช่าแบบรายวันได้ เป็นการใช้สังหาริมทรัพย์ของตนเองมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ซึ่งมันก็ต้องพ่วงมาด้วย option ต่างๆคุณผู้ชมให้มันครบครัน อย่างเช่นต้องมีเครื่องครัวมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับคนที่เขาแบบชอบ feel แบบอยากอาศัยกับท้องถิ่นจริงๆอะเนาะ ซึ่งปัจจุบันค่ะ Airbnb นะคะก็ได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะดื่มด่ำวัฒนธรรมใหม่ๆ แล้วก็สำรวจจุดหมายปลายทางใหม่ๆในราคาประหยัดค่ะ และล่าสุดก็เป็นที่ฮือฮามากๆเลยในหมู่ชาวต่างชาติ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยคุณผู้ชมที่ชื่อว่าคุณบอสเนี่ยได้มีการดัดแปลงบ้านเช่าค่ะ ที่เขาได้รับมรดกมาจากครอบครัวนะ โดยได้อธิบายไว้ในแพลตฟอร์มห้องเช่าพักอย่างจริงใจนะคะให้ความรู้สึกเหมือนว่าพักอยู่กับญาติแต่ว่าบ้านอยู่ในสลัมค่ะซึ่งเพื่อความปลอดภัยและก็ความสบายใจค่ะ ก็อยากจะให้จองห้องพักผ่าน Airbnb เนี่ยแหละ และเท่าๆที่อ่านรีวิวมานะคะชาวต่างชาติหลายๆคนที่เขาได้มาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็ประสบการณ์แบบนี้ผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเขาตื่นเต้นนะคะถึงกับให้ ห้า ดาวกันเลยทีเดียว คนไทยรากหญ้าที่พักอยู่อาศัยจริงๆเนี่ยเขาก็อยากรู้นะว่าเป็นแบบไหน ก็ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อนค่ะ ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยสนใจที่จะลองมาเข้าพักที่นี่ดู พร้อมกับมีภาพบางส่วนจากผู้ที่มารีวิวจริงด้วยค่ะจะมีภาพอย่างภาพห้องนั่งเล่นนะพร้อมคำบรรยายใต้ล่างไว้ด้วยนะว่ามีโซฟาที่คุณภาพเยี่ยม สามารถนั่งพักผ่อนได้ ถ้าคุณลองนั่งดูคุณจะชอบนะ มันสามารถรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังมีการตกแต่งภายในแบบกว้างขวางนะในห้องนั่งเล่นพื้นเนี่ยก็จะเป็นซีเมนต์ปาดแบบไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่คุณผู้ชม ในห้องนอนค่ะก็จะมีเตียงนะเป็นเตียงไม้มีหมอนมีผ้าห่มแล้วก็มีผ้าปูเตียงที่สะอาด เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เตียงที่คุณภาพดี แต่ก็สามารถนอนหลับได้อย่างสบายค่ะ ส่วนห้องน้ำค่ะได้อธิบายไว้ว่าเป็นห้องน้ำแบบหมอบนะคะเขาบอกว่าที่พักของเราเนี่ยไม่มีชักโครกนะ โปรดตัดสินใจให้ดีก่อนจองไม่เหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดเข่าค่ะ สภาพภายนอกนะคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นเลยเขาบอกว่าสามารถพบเห็นได้ตามชุมชนแออัดทั่วไปของไทย ซึ่งเราเนี่ยเชื่อได้เลยว่าคนไทยไม่น้อยอาจจะไม่เคยไปนอนบ้านพักในลักษณะแบบนี้เลยด้วยซ้ำแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยก็อาจจะเคยอาศัยอยู่บ้านพักในลักษณะแบบนี้มาอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะดูหลอนๆมากขึ้นด้วยเมื่อบรรยากาศยามค่ำเนี่ยมาถึงทางเดินในซอยเนี่ยเดินไม่นานก็ถึง เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์ค่ะ และสำหรับใครเนี่ยที่ไม่อยากเดินที่นี่เนี่ยเขาก็ยังมีจักรยานให้ด้วยนะสำหรับคนที่เข้าพักทุกคนของห้องคุณบอส คุณเนี่ยสามารถขี่ได้แล้วก็เร็วกว่าการเดินด้วย ดึกๆหิวเนี่ยก็มีการน้ำร้อนแล้วก็มีหม้อหุงข้าวให้สำหรับเอาไว้ทำอาหารกันด้วยค่ะ ซึ่งจากในสภาพนี้เนี่ยอาจจะดูไม่น่าอยู่สำหรับหลายๆคน แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยขอแค่มีที่พักให้นอนเนี่ยก็พอแล้วเน้นออกไปเที่ยวเน้นออกไป ใช้ชีวิตเนาะไม่ได้เน้นพักผ่อนอยู่ในห้องก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับยุคในปัจจุบันนะคะที่แม้ว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยเขาก็ยังอยากจะประหยัดกันสุดตัวแบบนี้จริงๆแทนที่จะจ่ายค่าห้องราคา หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน อย่างนี้คุณผู้ชมก็มาจ่ายแค่นี้แล้วคุณผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบ้างห้าสิบบ้างต่อคืนเก็บเงินไปเป็นค่าของกินไปเป็นค่าเที่ยวได้อีกเยอะเลยค่ะ